สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมเจ้า D-MAX CAB4 LDA นะจัดทรงใหม่ความรู้สึกในการขับขี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก่อนที่จะไปดูความรู้สึกในการขับขี่เนี่ยก็มาดูสวดทรงองค์เอวกันก่อนนะนี่อันนี้ก็เป็นรถของโชเฟอร์หนุ่มของเรานี่เอง นะเป็นเกรด LDA CAB4 นี่ 1.9 CAB4 นะครับ LDA นะไม่ใช่ 1.9 CAB4 S นะครับนี่ตัวนี้เป็นเกรดออกจะ กลางๆแล้วนะ นี่ก็จัดทรงใหม่ นะด้านหน้าไม่รู้กี่นิ้วนะเดี๋ยวก็ไปคุยกับเจ้าของรถนะแต่ว่ามาดูทรงกันนะมือเนี่ย ประมาณ4นิ้วสอดนะนี่4นิ้วสอดมึงเหยียบขี้หมามาหรือเปล่าวะเนี่ย ก็แม็กก็เหมือนเดิมนะ D1 SR Project D นะ หยอดรุ้งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ ด้านหลังเหมือนกัน นะ D1 SR ใช่ป่าวะ นะ Project D Lenso นะครับนี่อย่างดีกันเลยเชียวไม่เจ้าแม็กของมันเนี่ยแพงกว่า Evo Cross ของเราอีกนะ ชุดนี้ก็ รวมยางอะไรด้วยก็ 30,000 กว่านะตอนนี้ก็น่าจะ 40,000 แล้วมั้ง นะถ้าราคาจำถูกจำผิดก็ขออภัย นะมันขึ้นอยู่กับยางด้วยนะนี่โชเฟอร์เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะ เดี๋ยวก็ไปแยกคลิปเกี่ยวกับยางอีกทีหนึ่งนะทรงด้านหลังกี่นิ้วสอดวะเนี่ย ประมาณ5นิ้วสอดได้มั้งนะ โช้คด้านหลัง Profender สีเหลืองนะปรับสี นะน้ำมัน twin tube ด้านหน้า monotube นะครับ สีเงิน นะฮะไม่รู้สูตรไหนของมันเหมือนกันนะมันจัดทรงมาแบบนี้นะ เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกคลิปอื่นก็แล้วกันนะ เอามาดูขนาดยางกันก่อน ขนาดยางเนี่ย2555 R18 นะ เดี๋ยวค่อยไปคุยเกี่ยวกับสเปค ในรถดีกว่ามันอากาศร้อนซะเหลือเกินนะครับพอดีในหัวเราที่ไปกินขนมจีนที่นคร นะ แล้วก็ผมจะไปกิน KFC ด้วยวันหยุดสุดขีดนะ ก็ พาเจ้า D-Max Highlander ไปล้าง Revo ไปล้างนะครับ ก็เอาคันนี้ไปนะ แล้วก็ขับเองแหละ โอเคลืมบอกเรื่องแหนบนะเนี่ย แหนบนะครับ ก็ทำการกลับ รู้สึกว่าสลับนะสลับหน้า สลับกลับแหนบบรรทุกนะให้ <laughs> ยังไงวะ <laughs> บอกไม่ถูกเหมือนกัน นะแหนบด้านหลังเนี่ยก็คือกลับนะนี่ตอนแรกมันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็กลับนะมันระยะมันจะเพิ่มขึ้นระยะ ช่วงฟรีระหว่างแหนบบนกับแหนบล่างมันจะมีเพิ่มมานิดนึงทำให้ขับแล้วไม่กระเด้งกระด้างนะไม่รู้จะ กระด้างหรือเปล่านะก็เดี๋ยวก็ต้องไปขับกันนะเดี๋ยวก็ไปฟังรู้สึกเรียวๆกันนะนี่โชเฟอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเค พูดเท่กันเลยดีละเจียวทีเดียวเชียวนะขวัญใจวัยรุ่น วัยรุ่นสร้างตัวหรือสร้างหนี้ไม่รู้เหมือนกันนะนี่รุ่นนี้ นะ แม่ง ลิ้นไม่ค่อยลื่นเลยนะ ได้รับกาแฟไม่ทันเวลาโอเคนะมาดูกันว่าความรู้สึกในการขับขี่จะเป็นยังไง นะรอก่อนนี่เรานั่งอัดกันไปประมาณ6 คนกันเลยเดียวนะรวมลูกของเจ้าโชเฟอร์นะโชเฟอร์หนุ่มเนี่ยมีลูกแล้วนะ มีทายาทแล้วทายาทอสูรเอาไม่ใช่ ไม่รู้โชเฟอร์ สาวถ่ายได้หรือเปล่าน่าจะถ่ายยากหน่อยนะ ดูถ่ายเองก็ได้วะ นี่ครับรถของเจ้าของเนี่ยเจ้าของก็มีลูกแล้ว โอเคได้ดูความรู้สึกในการขับขี่กันว่าเป็นยังไงนะหลังจากที่เราจัดทรงใหม่ เนี่ยเป็นไงโชเฟอร์ด้านหน้าเนี่ยของเดิมเท่าไหร่มึงตอบกูด้วย
อืม
ด้านหน้าเท่าเดิมหรือเปล่า กี่นิ้วลงไปกี่นิ้ว
ครึ่งครับ
ด้านหน้านี้
มันไม่เท่า
ไม่ได้หรอกเก็บเอง
ฮะ
ไม่ได้ให้แต่ว่าเอื้อมไม่ได้เก็บเอง
ไม่ต้อง ด้านหน้าเนี่ยนิ้ว
นิ้วหนึ่ง
ลงไปนิ้วหนึ่งจาก
มั้ง
standard หรือว่าทรงเดิมเท่าไหร่วะ
เดิม
มึงรู้ไหมเนี่ยรถมึงเนี่ย
ไม่รู้
คือรถมันยังไม่รู้เลยนะก็คือลงไป1 นิ้วโหลดหน้า1 นิ้วลงไป1 นิ้วนะครับด้านหลังอะ
หลังลงไปสาม
ลงไป3 นิ้วจากความสูง standard นะหรือว่าความสูงเดิม
รถมารถมา
นะความสูงเดิม
อืม
นะ ก็ด้านหน้าเป็นโช้ค Profender นะปรับคลิกได้นะปรับโหลดได้นะแต่ว่าไม่ใช่แบบเกลียว
ไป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 
นะรู้สึกว่าแบบตัวนี้เนี่ยมันของตัวเตี้ยเนี่ยมันจะ ยังไงวะ
ปรับข้อ
มันจะปรับข้อนะ มันสไลด์แผ่นลงมาไม่ได้มันไม่ใช่เป็นเกลียวนะปรับข้อได้นะ กูเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่ทำเป็นเกลียวสไลด์ลงมาได้นะ
มันมีแต่ต้องสั่ง
แล้วก็
มันมีแต่ต้องสั่งนะ
มีอะไรต้องสั่ง คืออะไรของมึงเนี่ย
แต่มันก็จะแพงไปอีก
แล้วก็ ด้านหลังนะก็ โช้คสีเหลืองนะ รองรับการโหลดได้ใช่ไหมสีเหลืองเนี่ย
โหลดไม่ได้ไอตัวเป็นโช้คตัวโหลดพิเศษแกนสั้น
แกนสั้น นะ สีเหลืองนะไม่รู้สูตรไหนกันเหมือนกันนะแต่ก็ขับเอาเดี๋ยวความรู้สึกการขับขี่ แต่ที่รู้เนี่ยรุ่นนี้พวงมาลัยหนักมาก ไม่รู้หนักว่าล้อหรือหนักว่าพวงมาลัย นะแต่ตอนออกใหม่ๆเนี่ยก็หนักนะ ยิ่งใส่ล้อหน้ากว้างๆอีกก็หนักเข้าไปอีก ครับ ก็ขับดีนะหนักๆแบบนี้ซิ่งๆเนี่ยน่าจะเอาอยู่นะครับ วัยรุ่นสายซิ่งนะพอลูกอ่อนซิ่ง ก็รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะก็แนะนำให้ไปหุ้มหนังเอา นะเดี๋ยวลูกขี้ใส่แล้วหน้ามืดนะ นี่พวงมาลัยก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับการเอียงเหมือนกันรุ่นนี้แต่ว่าไปตั้งแก้เรียบร้อยแล้ว
ข้อเสียคือสั่น
พวงมาลัยสั่นเลยโชเฟอร์
เดี๋ยวลองดู
ความเร็วสูงเอาในหัวท้ายหน่อยนี่
ยืนตอนหน้าไปเลยก็ไม่ย้ายเดี๋ยวไปแกแม่ยืนนั่งได้แกแม่
มัน นั่นแหละ
นี่ ยับไปเลยนั่ง
หรือหัน
เออ
นี่กันสักแป๊บสักแป๊บ
นั่นแบบนี้นั่นไปไงข้างหน้าก็ได้ไม่พี่เพื่อน
ที่จริงจอต้องมานั่งเนี่ยแล้วถ่าย
เห็นหน้าก็ได้เห็นหน้าผมก็ได้
แต่นั่งก็ได้
เอาเดี๋ยวให้โชเฟอร์ถ่ายให้ก็ได้จอดก่อน
ว่าลูก
ในหัวจะถ่ายก็มุมแปลกๆนิดนึง ถ่ายเห็นผมก็ได้นี่เห็นแบนๆแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้นะเห็นผมนี่แหละ ถอยหลังไปอีกก็ได้
ถอยหลัง
แป๊บนึงก็เซ็ตกล้องก่อนในหัวเรางงมันเล่นหาอยู่เลย
กินนม
แบบนั้นแหละเห็นผมใช่เห็นผมอะไรไหม แล้วนั่นก็ถอยไปอีก
เห็น
โอเค หมดแล้วตอนนี้
ใช่
เอาความรู้สึกการขับขี่ความเร็วต่ำเนี่ยด้านหน้าเนี่ยขับได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะความเร็ว60ตอนนี้นะนี่คุมก็ดีนะมันหนักนะแต่ว่าถ้าขับเร็วเนี่ยมันก็ดี นะแต่ว่า พออยู่ที่เนี่ยมันหนักเกินนะพวงอะไรมันน่าที่จะหนักซะเหลือเกิน หนักไหมโชเฟอร์ หรือว่ามึงแรงเยอะอยู่แล้ว
นิดหน่อย
เสียวเลย
นะแต่ว่ามันหนักแบบนี้มันก็มีดีของมันนะก็คือขับเร็วเนี่ยจะ กริบกว่าเจ้าตัว Highlander Z ของเรานะ Highlander เนี่ยขับเร็วมันจะดุกดิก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 แบบนี้เลยนะแต่ตัวนี้น่าจะนิ่งเดี๋ยวลอง สัก100 120ดู จากฝั่งนี้ก็ได้ พรุ่งนี้สงสารในหัวซะเหลือเกิน
มาไหม มา
ให้โชเฟอร์ถ่ายก็ได้ จากข้างหลังเห็นผมอะไรเห็นหน้าหล่อๆนิดนึง
พี่โง่จังช่วงนี้
วางนี้จะดังไหมนะอ๋อไม่ใช่
เลี้ยงไอติม
ก็มันหน้ามันจะหย่อนลอยๆนิดนึงผมไม่ก็ชอบนะเพราะเราต้องเหินอยู่นี่มัน
เบาอะ
บอกมันปรับสูงต่ำไม่ได้ก็คือปกติเนี่ยถ้ามันจะโด่งแล้วนะมันก็ขับได้ดีนะแต่ไปกดหลังเนี่ยมันทำให้
เออ เหมือกัน
มันหน้าลอยๆแล้วมันดูยากนะทัศนวิสัยค่อนข้างที่จะไม่โอเคสำหรับผมนะแต่สำหรับโรเวอร์ก็เรื่องของมันมันสูงอยู่แล้วนะมันสูงตั้ง180ใช่ไหม
อืม
ของผมเนี่ย173นะมันก็ได้นะแต่ผมจมเลยดูผมจมเลยนะ ก็ด้านหน้าเนี่ยดีนะดีทั้งคู่แหละนะทั้งตัว Highlander ทั้งตัวเตี้ยเนี่ย รถเดิมๆก็ดีนะแต่มันจะไปมีปัญหาด้านหลัง <coughs> เอาไปตามท่อมาด้วยนะท่อมันอาจจะดังๆนะ ค่อนข้างที่จะส่วนตัวผมเนี่ยหน้าหูนะหน้าหู
โอ้โห
มันค่อนข้างที่จะ มันขับไกลๆเนี่ยมันหูอาจจะชาได้นะแต่ว่าขับใกล้ๆเนี่ยมันก็คงมันนั่นแหละมันนะไม่ใช่มัน คนอื่น <coughs> นี่ก็ดี มีสั่นสั่นสั่นจริง ล้อมบัดหรือเปล่า โชเฟอร์
ตรงนี้ต้องถามช่าง
<coughs> มึงเสริมได้นะมึงเสริมได้มึงพูดไปได้เลยนะ มัน สั่นว่ะ
ต้องถามช่าง
ไม่มันเป็น หน้ากว้างของมันด้วยเลยนะยางพวกนี้นะมันค่อนข้างที่จะ ไอ้ล้อไม่ใช่ยางดิล้อเนี่ยมันหน้ามันเท่าไหร่นะ9กว้างเท่าไหร่
เก้าครึ่ง
กว้าง9.5เลยนะแล้วมันฉีกยางนะ แต่ยางบางมันก็จะน่าจะปกติของรถแบบนี้แหละมองว่านะ จะสั่นๆติ๊กติ๊กติ๊กเหมือนกันนะสะเทือนสะเทือน กว้างเกินไปนะครับ มันฉีกยางนะทำให้ยางก็อายุการใช้งานก็ไม่นานแล้วครับ นะเพราะว่ายางชุดเก่าของมันเนี่ยมันเป็นอะไรนะโชเฟอร์คอสมิกยางคอสมิกใช่ไหม
คน ใหญ่ไม่ต้องพูด
ใช่ไหม
ไม่ต้องพูด
โอ้ไปตามไม่พือเนี่ย คอสมิกใช้ได้แค่ปีเดียวเองต้องเปลี่ยนทิ้งนะเพราะมันลื่นใช่ไหม
ไม่รู้มันไม่รู้
ไม่เกาะถนนหรือเปล่า มันฉีกยางนะมันฉีกยางออกแล้วมัน นะ วัยรุ่นนะ
2ปีไม่ใช่ปีเดียว
ปีเดียวสิ
2 ปีปี
2 ปีเหรอ ไม่รู้2 ปียังเปลี่ยนยางแล้วนะมันไวไปนะยางซิ่ง
มันเป็นธรรมดาของสายซิ่ง
แล้วนี่ยางอะไรนี่โชเฟอร์
อะไรล่ะกิน
เคนโต
เคนโตะเคนโตะ
เคนโตนับลายออกเป็นคล้ายๆกับคนขวนวูล์ฟเวอรีนโอ้โหหยุดโคตรเท่กันเลยทีเดียวเชียว
คนโคตรใหญ่อะ
ฟอร์ดเรนเจอร์ตอนเดียวครับเคลื่อน4 ล้อนะแม่นะ นี่ก็คือ อีกหนึ่งโปรเจกต์นะถ้าปาล์มแพงนะแต่ว่า <laughs> มันทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้นะปาล์มถูกซะเหลือเกิน กี่นาทีแล้ววะ
10
10แล้วนะเดี๋ยวก็จะตัดแล้วนะ โอเคนะความรู้สึกในการขับขี่ก่อนนะเดี๋ยวความรู้สึกในการนั่งเนี่ยก็แยกไปคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะ ขับขี่เนี่ยก็ดีนะความเร็วสูงเนี่ยมึงเคยทำได้เท่าไหร่โชเฟอร์
ทำไม่ได้ติดลูกอ่อน
ทำไม่ได้ใช่ไหมได้แค่120 104แค่นั้นเอง
106กว่านิด
106กว่าๆนะ106มันไม่สะท้านหรอ
ๆเต็มไม่ได้
โอ้โห 4 บาท
พอดี
4แล้ววันนี้
ติดลูกอ่อนนะ
ก็คือมึงขับรถไปแล้วมึงอุ้มลูกไปหรือไงวะ
คนข้างๆก็จะมีบ่นนิดนึง
ไม่เราถามเฉยๆไงบางทีมันวัยรุ่นแต่งแบบนี้เยอะนะวัยรุ่นสร้างตัวสร้างหนี้ สินหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเขาทำกันเยอะนะก็ ส่วนตัวผมไม่ค่อย ไม่ใช่แนวนี้นะผมออฟโรดอย่างเดียว นะถึงซื้อตัวเตี้ยมาก็ผมแต่งออฟโรด <laughs> นะมันไม่ใช่แนวซิ่งผมนะ แต่ว่าแนวซิ่งก็เยอะนะแนวออฟโรดก็แยะนะ D-Max เนี่ยแต่งได้สวยอยู่แล้วทั้งคู่ กูจะพูดอะไรอีกดีวะเนี่ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะความรู้สึกการขับขี่ก็ขับดีนะแต่ว่ามันมีอาการ ตึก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 สั่นเหมือนที่โชเฟอร์ว่าจริงนั่นแหละ นะ อะไรลืมรัดเข็มขัด
เดี๋ยวก็เดือดดราม่ามึง
เดี๋ยวเดินนะมาอีกนะความเร็วต่ำไม่เป็นไรครับ
โอเคสองรอบแล้วกูว่า
ช่วงเร่งแซง
โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ด้วยกัน
สามรอบแล้ว
นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะถ้าโอเคหลายรอบเนี่ยแสดงว่านึกอะไรไม่ออกแล้วนะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับผมกดปิดเลย